สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีงานนะครับ ไปขนของแถวๆมอกรุงเทพนี่เองนะครับ ซอยรังสิตภิรมย์แล้วก็ไปส่ง แถวๆรังสิตนะครับลุมพินีทาวน์ชิพ ไปดูกัน โอ้เงียบสงบเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มาเกือบจะถึงเดือนแล้วนะครับ แถวนี้เพราะว่าเขาปิดเทอมนะครับ ก็เลย ไม่มีการย้ายข้าวย้ายของกันนะครับ แถวนี้ เงียบมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราทำงานที่เรารักนะครับ แล้วเราจะมีความสุขนะครับ แล้วก็จะทำมันออกมาได้ดีนะครับ ก็มีงานแบบนี้ก็สบายใจดีนะครับ ไม่มีหัวหน้านะครับ คอยกดดัน มีงานก็วิ่งครับ ไม่มีงานก็ นอนครับอยู่ห้องนะครับ นี่ครับชีวิตแต่ละวัน ของวันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เป็นกล่องๆกระเป๋าเสื้อผ้าอีกเล็กน้อยนะครับ ข้างในตึกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเร่งรีบนะครับ แต่เงียบมากครับแถวนี้ ปกติถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมนี้ ผู้คนพลุ่นพล่านมากนะครับ สาวสวยเยอะนะครับแถวนี้ อีกที่ที่เราจะไปก็ลุมพินีทาวน์ชิพนะครับ ก็เคยถ่ายให้ดูแล้วครับ หลายๆคลิปไปบ่อยครับที่นู่น อ๋อที่น้าท่านหนึ่งสอบถามผมมาว่าคิดราคายังไงนะครับ การคิดราคานะครับ ดูจากราคากลางเรทราคากลางนะครับ เทียบกิโลเมตรเอานะครับ แล้วเราก็มาบวกเพิ่มนะครับ ถ้าเขามีของชิ้นใหญ่เราก็อาจจะบวกเพิ่ม100 200 500ก็ว่ากันไป แล้วแต่ ความยากความง่ายนะครับ หรือว่าถ้าเดินขึ้นลิฟต์อาจจะบวกนิดเดียว แต่เป็นบันไดเราก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีกเยอะนิดหน่อยนะครับ ส่วนในเรทราคากลางนะครับ ก็หาดูได้นะครับ ตามกลุ่มรถรับจ้างขนของนะครับ รถขนของ รถตู้ทึบอะไรเงี้ย ขอเขาโพสต์ขอเขาก็ได้ครับ เดี๋ยวก็จะมีน้าๆใจดีครับ เขาก็เม้นตอบให้นะ เนี่ยเจอเพื่อนร่วมงานด้วยครับ เมื่อกี้ฝั่งซ้ายมือน่าจะมาขนของเหมือนกันนะครับ เป็นรถคอก รถตู้ทึบก็มีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งานวันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเช่นกันนะครับ ดูเหมือนว่าลูกค้ารีบแล้วก็เกรงใจเขาก็ไม่ถ่ายให้ชมนะครับ นี่แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ช่วงนี้ก็งานก็เริ่มจะเงียบแล้วนะครับ มาช่วงนี้จะมีบูมอีกทีก็ประมาณเกือบๆวันที่ 20 โน่นครับ แต่ก็มีเริ่มจองมาแล้วล่ะวันที่ 10 วันที่ 9 ก็มีจองมาเพิ่มอีกแล้ว ส่วนวันที่ 20 ก็จองมาเป็นเดือนละ แล้วแต่ช่วงครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมนี่น่าจะบูมมากนะครับ ย้ายเข้าย้ายออกเยอะนะครับ นี่ครับ ชีวิตแต่ละวันก็อยู่ประมาณนี้ครับ วิ่งรถไปมาก็มีความสุขดีนะครับ สบายใจนะครับ เป็นงานของตัวเองนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ